สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับวันนี้ วันนี้เราจะมาทำแกงอ่อมเนื้อน่องลายนะครับ หรือว่าขาลายครับ จะเป็นเนื้อส่วนกล้ามเนื้อของวัวนะครับ กล้ามเนื้อขานะครับ ส่วนประกอบวันนี้นะครับก็จะมีเนื้อน่องลายนะครับ วันนี้เราจะใส่ผักกาดขาวนะครับ ต้นหอม แล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะครับ แล้วก็มีมะเขือนะครับ แช่น้ำเอาไว้นะครับ ส่วนพริกอ่อนตัวนี้นะครับ จะใส่เป็นลูกโดด เพิ่มความเผ็ดนะครับ สำหรับใครที่ชอบเผ็ดๆนะครับ ส่วนเครื่องแกงนะครับ เครื่องอ่อมก็จะมีตะไคร้นะครับ ซอยเตรียมไปโขลกนะครับ ในครกนะครับ ก็มีใบมะกรูด มีพริกแดงนะครับ ถ้าใครชอบเผ็ดมากก็ใส่มากได้นะครับ อันนี้ผมจะใส่แค่นี้เพราะว่าเรามีลูกโดดด้วยนะครับ ก็มีกระเทียมปอกเปลือกเรียบร้อยนะครับ ก็หอมแดงนะครับ ปอกเปลือกเรียบร้อย ตะไคร้นะครับ เราจะปอกส่วนที่แข็งๆออกนะครับ ที่เป็นเปลือกแข็งๆออก เอาเฉพาะส่วนอ่อนๆด้านในนะครับ ต่อไปเราไปโขลกเครื่องอ่อมกันนะครับ เริ่มต้นนะครับ เราก็จะโขลกเครื่องอ่อม หรือเครื่องแกงทุกอย่างนะครับ รวมกันนะครับ กระเทียม หอมแดงนะครับ พริกสดนะครับ เราใช้เป็นพริกแดงนะครับ ในการโขลกเครื่องอ่อมนะครับ ใบมะกรูดครับ ใบมะกรูดนี่ฉีกเป็นชิ้นๆ เอาแกนออกนะครับ ก็ตะไคร้หั่นแว่นนะครับ หั่นเป็นชิ้นบางๆ จะได้โขลกแหลกละเอียดง่ายๆนะครับ ใช้เฉพาะส่วนที่อ่อนๆด้านในนะครับ แข็งๆเราปอกออกนะครับ ต่อไปโขลกนะครับ ให้ละเอียดนะครับเริ่มต้นด้วยการใส่เครื่องอ่อมนะครับ ลงในหม้อนะครับ ใช้ไฟกลางๆนะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ จนได้กลิ่นเครื่องเทศหอมขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นการปลุกกลิ่นของเครื่องเทศขึ้นมานะครับ ครับ พอเริ่มหอมแล้วนะครับ เริ่มมีกลิ่นตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมขึ้นมาแล้วนะครับ ต่อไปเราก็เอาเนื้อน่องลายนะครับ ลงไปคั่วนะครับ ลงไปคั่ว ลงไปผัดกับเครื่องอ่อมของเราเลยนะครับ ให้กลิ่นของเครื่องเทศนะครับ เข้าไปในเนื้อน่องลายของเรานะครับ ไม่ต้องให้สุกมากนะครับ ช่วงนี้เราเติมน้ำเข้าไปนิดหน่อยนะครับ การอ่อมจะไม่ใส่น้ำเยอะนะครับ จะไม่เหมือนแกงนะครับ แล้วเราก็ใส่ลูกโดดเข้าไปนะครับ เพื่อให้ลูกโดดของเราสุก ก่อนที่จะใส่ผักนะครับ แล้วก็มะเขือนะครับ ที่ใช้เวลาในการสุกนานกว่าผักอย่างอื่น เราก็จะใส่ลงไปก่อนนะครับ ครับ ตามด้วยต้นหอมนะครับ ส่วนที่เป็นลำต้นของต้นหอมนะครับ ซึ่งจะใช้เวลาสุกมากกว่าส่วนใบนะครับ เราก็จะเอาลงไปก่อนนะครับ ส่วนต้นนะครับ ส่วนโคนของต้นหอมนะครับ เราจะใส่ลงไปก่อนนะครับ การทำอ่อมนะครับ แบบอีสานนะครับ เขาจะให้มีน้ำพอคลุกคลิกเท่านั้นนะครับ จะต่างกับแกงนะครับ ในระหว่างนี้เราก็จะปรุงรส ไปได้เลยนะครับ เริ่มต้นด้วยเกลือนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ ชูรสนะครับหนึ่งช้อนชา ใครไม่ชอบก็ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ผงปรุงรสนะครับหนึ่งช้อนชา แกงอ่อมแบบอีสานนะครับแน่นอนต้องใส่ปลาร้าด้วยครับ ปลาร้าประมาณหนึ่งทัพพีนะครับ เดี๋ยวค่อยชิมรสชาติอีกทีนะครับ ขาดเหลือตรงไหนเราเพิ่ม ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้รสชาติอ่อนไว้ก่อนนะครับ ถ้าไม่เข้มข้นเรา เติมได้นะครับ สำหรับอ่อมเนื้อนะครับ แบบอีสานดั้งเดิมนะครับ ถ้าใครชอบขมนะครับ ให้ใส่ดีวัว ได้เลยนะครับ ถ้าใครต้องการรสขมนะครับ อ่อมแบบอ่อมอ่อมขมนะครับ ก็ให้ใส่ดีวัวลงไป เมื่อลูกโดด มะเขือเริ่มสุกแล้วนะครับ เราก็จะใส่ผักส่วนที่เหลือลงไปนะครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เพราะว่า ผักพวกนี้นะครับ ที่เราใส่ตอนท้ายนี่จะสุกเร็วนะครับ ทั้งหมดเนี่ยนะครับ มองว่าเยอะนะครับ แต่เดี๋ยวผัก ทุกอย่างจะยุบลงไปนะครับ อันนี้เราก็ คนนะครับ ให้ผักสลดแล้วก็สุกนะครับ จริงๆแล้วแกงอ่อมของอีสานก็จะคล้ายๆกับ ต้มจับฉ่ายของจีนของอะไรนะครับ ผักหลายๆอย่างใส่ลงไปได้นะครับ แทบจะทุกชนิดเลย ซึ่ง ดีต่อสุขภาพมากครับ จะไม่มีน้ำมันเลยนะครับ ไม่ได้ใช้น้ำมันนะครับ มีแต่น้ำ กับผักกับเนื้อสัตว์ แค่นี้เลยนะครับ ถ้าแห้ง เติมน้ำได้นะครับ พอให้ ขลุกขลิกพอ ครับ น้ำจะแบบ อยู่ก้นๆหม้อนะครับ แบบพอขลุกขลิก เพราะว่าน้ำในผักส่วนหนึ่งก็จะออกมาด้วยนะครับ น้ำในผักกาดขาว น้ำในต้นหอมก็จะออกมาด้วย เพิ่มความเข้มข้นแล้วก็ความหอม นิดเติมน้ำปลานิดนึงนะครับ ชิมรสชาติได้เลยนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วสำหรับแกงอ่อมน่องลายหรืออ่อมขาลายนะครับ